บ้านฉันมีแนวเนินป่า มีภูผาต้นไม้หลายพัน เสียงริดริ่งเรไรไก่ขัน ลมพัดผ่านสดชื่นสบายดี บ้านฉันน้ำใสไหลเย็นช่ำปลาในน้ำแหวกว่าย วารี เป็ดใหญ่น้อยว่ายแหวกชนละที ข้างบ้านมีดอกไม้งามตามฤดู บ้านฉันมีสวนครัวริมรั้วกว้าง มีกองฟางนกเขาขันคู เสียงร้องดังจูฮกรู มีเธอเคียงคู่ ฉันแสนสุขใจ
สวัสดีครับท่านผู้ชมแฟนรายการที่เคารพครับ พบกับผมทิดบ้วนบางประมาอดิศักดิ์บ้วนกิยพันธ์นะครับวันนี้ สิบสอง เมษายน พรุ่งนี้ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เราก็รู้กันอยู่ว่าเป็นเทศกาลสงกรานต์แต่ความหมายที่ซ่อนอยู่ในเทศกาลสงกรานต์นั้น เรามีวันผู้สูงอายุ วันครอบครัว แล้วจึงเป็นวันสงกรานต์ สงกรานต์คือผ่านนั่นหมายความว่าปีเก่าจะไปและปีใหม่จะมาอันนี้หมายถึงว่าปีใหม่ไทย พี่น้องแฟนๆรายการที่เคารพครับ ผมก็อยากจะฝากพวกเราช่วยกันคิด ว่า เนื่องในวันผู้สูงอายุ เราควรทำอะไร และผู้สูงอายุเองนั้นจะสามารถที่จะช่วย ตัวเองให้มากที่สุดโดยไม่พึ่งพาใครอย่างไรและที่สำคัญวันครอบครัวเหมือนกับครอบครัวที่ท่านได้ติดตามชมรายการของ ทิดบ้วนบางประมามาตลอดที่เราเรียกว่าทิดบ้วนแฟมิลี่ ขอบคุณความรักความอบอุ่นจากทุกๆคน นะฮะและวันนี้มีอะไรมาให้ชมติดตามครับ
สนับสนุนโดยปุ๋ยตราพิรามิดบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ท่านผู้ชมครับตามติดทิดบ้วนวันนี้ ทิดบ้วนบางประมาไปบ้านใครที่ไหน และไปเจออะไร ติดตาม ตามผมไปนะครับวันหนึ่งผมก็ไปบ้านหลังหนึ่ง ซึ่งเขาก็มีบ้านสวยแล้วก็มีสนามนะแต่ดูลักษณะเขาปลูกต้นไม้เนี่ยเขาไม่ใช่นักจัดสวน คือเขาอยากปลูกต้นอะไรเขาก็จอมจอมไปตามนั้น และก็การที่เขาไม่ค่อยได้ดูแลก็ทำให้ใบไม้ก็ร่วงหล่น และเมื่อเขามีคนมาชำระสะสางเราก็ดำเนินการดังนี้นะครับว่าเนื่องจากเขาไม่อยากเห็นใบไม้กองอยู่ทั่วไปก็กวาดวิธีกวาดใบไม้ออกจากพื้นที่เนี่ย ถ้าจะไม่ให้เสียเวลามากผมก็แนะนำว่าเอาไปสุมไว้ที่ริมกำแพงสุมไว้ทำไมครับเพราะเข้าไปสุมไว้นานไปเนี่ยใบไม้เหล่านี้ก็จะผุเปื่อย แล้วก็ดินผสมมาใส่สักนิดหน่อย และกำแพงที่เป็นกำแพงปูนเนี่ยต่อไปก็เอาต้นไม้มาปลูกก็จะเป็นกำแพงสีเขียวจากต้นไม้สวยงามจะเลือกต้นเหลืองชัชวาล แดดไม่ค่อยมากก็ไม่เป็นไรอย่างน้อยเอาใบเกาะกำแพงไว้นะก็ดูแลง่ายหรือจะเป็นต้น ชาฮกเกี้ยนหรือจะอะไรก็แล้วแต่นะครับที่บังกำแพงไป แต่ว่าใบไม้เหล่านี้ถ้าเผื่อเราไม่กวาดเอาไว้สุมไว้ เราก็เอาใส่ถุงใส่ไว้เป็นถุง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 เนี่ยนะครับและถ้าจะให้ดีนะถ้ามีมูลสัตว์เอามูลสัตว์มาโรยเข้าไปสักหน่อยแล้วก็รดน้ำให้ชุ่มแล้วก็ใส่ถุงไว้อย่างนั้นไม่ต้องปิดปากแน่นมาก เดี๋ยวมันก็ค่อยๆผุค่อยๆเปื่อยไปเอง แล้วก็นำมาใช้เป็นปุ๋ยได้ นะอีกวิธีหนึ่งก็คือการเอาไป คลุมโคนต้นไม้เพราะปกติโคนต้นไม้เขาจะมีหญ้าขึ้นเราก็ต้องมานั่งเก็บหญ้ากันอยู่เรื่อยแต่ตรงนี้ผมต้องย้ำนะครับว่าเวลาเอาใบไม้ไปคลุมโคนต้นหมายถึงว่าเราเอามาปิดบริเวณภายในทรงพุ่มแต่ตรงโคนเนี่ย เราจะเว้นไว้สักประมาณหนึ่งฝ่ามือ นะฮะหรือบางคนจะเว้นไว้สักคืบเลยก็ได้คลุมโคนต้น ไม่ใช่สุมโคนนะครับพี่น้องบางคนไม่เข้าใจกวาดใบไม้โกยโกยโกยเข้าไปแล้วก็ไปสุมไว้กับโคนต้นไม้อย่างนั้นไม่ดีครับ เพราะว่าเวลาเปียกเวลาแฉะแล้วมันก็จะทำให้ไอ้ตรงบริเวณลำต้นเนี่ยเปื่อยนะโรคภัยไข้เจ็บก็จะเข้าทำลายได้ง่าย ทีนี้ ที่เขาปลูกต้นไม้เนี่ย สองสนามเขาเนี่ยมันเห็นชัดเลย ว่าสนามหนึ่งนั้นมีดินดินดี แต่อีกโซนหนึ่งเนี่ย ไปดูแล้วก็มีแต่ก้นกรวด นะฮะเพราะฉะนั้นต้นไม้ที่เขาแสดงออกมานั้นก็ เรียกว่า ไม่เป็นไปตามวัตถุประสงค์เป็นยังไงเดี๋ยวติดตามทิดบ้วนบางมะมะไปชมในช่วงต่อไปครับ สวัสดีจ้าประชุม นี่วันนี้วันที่สิบสองวันที่สิบสองเมษายนเนี่ยเป็นวันป่าชุมชนชายเลนไทยใช่ ป่าชายเลนก็อยู่แถวชายทะเลนั่นแหละ คนไทยเราเนี่ยเก่ง เดี๋ยวนี้เราช่วยกันปลูกต้นโกงกางแล้วก็ปลูกป่าทำให้กุ้งหอยปูปลาแล้วก็สภาพนิเวศเนี่ยกลับมาอย่างเมื่อตอนเกิดสึนามิก็ได้ป่าชายเลนนี่แหละได้ช่วยเหลือชีวิตคนไว้เยอะแยะเอาฉันก็ขอให้กำลังใจและก็ขอบอกขอบใจขอบคุณทุกคนที่ช่วยกันดูแลรักษาป่าชายเลน แล้วก็เนื่องในโอกาส วันพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันผู้สูงอายุฉันก็ขออวยพรให้ประชุมและผู้สูงอายุทุกคน นะสุขกายสุขใจสบายดีมีความสุขมีลูกหลานคอยห่วงหาอาทร นะแต่ก็อย่าเป็นคนจู้จี้ขี้บ่นพูดจาลำเลิกบุญคุณลูกหลานนี้ไม่เอานะ และก็ถ้าพึ่งพาตัวเองได้ดีที่สุดอันนั้นละแจ้วเลยแล้วที่สำคัญคืออะไร วันต่อไปเนี่ย ก็วันที่สิบสี่เป็นวันครอบครัว วันครอบครัวจำคำว่าสถาบันครอบครัวคือเสาเข้มของแผ่นดินฝากให้ทุกคนเนี่ยทำให้ครอบครัวเข้มแข็งสู้กับสงครามยาเสพติดให้สำเร็จ และวันสงกรานต์นะก็ขอถือโอกาสนี้รดน้ำ ขอพรผู้หลักผู้ใหญ่ แล้วก็ในฐานะเป็นผู้สูงอายุแล้วก็ขออวยพรให้ลูกหลานทุกคนแฟนๆรายการแฟนคลับในครอบครัวของเรามีความสุขความเจริญมีความสุขทุกวันเวลาด้วยเถิด ที่ฉันโทรมาเนี้ยเพราะว่าฉันนะ รู้สึกดีในวันสงกรานต์ถ้าทุกคนทำได้อย่างที่ฉันบอกนะ แจ้วเลย
เฟตริลอนธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟตริลอนธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร สนับสนุนโดยเฟติลอนคอมบิบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ท่านผู้ชมครับ ทิดบ้วนชวนชม วันนี้ผมก็จะยังไม่ไปไหน ก็จะชมอยู่ในบริเวณบ้านหลังนี้นะฮะ อันหนึ่งที่เจ้าหน้าที่เขาทำได้ดีคือเวลาฝนตกลงมาเนี่ย น้ำมันจะต้องไหลลงจุดต่ำสุดและตรงจุดต่ำสุดเนี่ย อันนี้ที่เขาปล่อยไว้อันนี้ดีมากเขาก็ปลูกผักบุ้งเลยผักบุ้งเนี่ยคนไทยเราก็กินมาช้านานก็เด็ดยอดผักบุ้งเอาไปผัดเอาไปต้มอะไรก็ได้ทั้งนั้น อย่างนี้แล้วมันจะช่วยคลุมวัชพืชอื่นไม่ให้ขึ้นมาหรือว่าจะเป็นจุดที่อีกบ้านหนึ่งเขาระบายน้ำมาแล้วมันมีความแฉะชุ่มอยู่เรื่อยนะฮะแล้วก็เห็นมีต้นพุทธรักษาอยู่ต้นหนึ่งความจริงตรงนี้ถ้าจะให้สวยนะถ้าไม่เอาผักบุ้งก็ปลูกพุทธรักษาเลยครับเพราะพุทธรักษานั้นชอบชุ่มชุ่มช่ำช่ำแฉะแฉะนิดนิด อยู่ได้ นะถ้ายิ่งมีแสงด้วยก็ยิ่งดี นะครับอ่ะส่วนนี้ก็ต้องชื่นชม แต่ว่า ไปดูต้นไม้บางต้นน่าสงสารมาก แต่ยังไม่ตายครับใบเงี้ยแห้งจากปลายใบเข้ามานะแล้วต้องชมว่าต้นไม้ต้นนี้มันอึดทรหดอดทนจริงๆเพราะอะไรครับไม่ได้ให้น้ำมานานมากจนมันสูญเสียน้ำแล้วมันก็ใบแห้งจากขอบใบเนี่ยเข้ามาเหลือใบเขียวๆที่ตรงหูใบอยู่หน่อยเดียวแต่อันนี้ต่อให้ใบร่วงหมดนะครับ มันก็แตกใหม่ได้นะเพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้ควรจะทำไงฮะ เขี่ยเอาก้อนกรวดออกมา เอาดินผสมใหม่เนี่ยใส่ลงไปพอใส่ลงไปปุ๊บก็แล้วก็คลุมโคนมันก็จะมีความชุ่มฉ่ำแล้วต้นก็จะเจริญเติบโตต่อไปได้ คราวนี้ไปดูมะม่วง มะม่วงต้นนี้ถามเจ้าของแล้วเขาไปซื้อมะม่วงต้นใหญ่มาลงเลยแล้วก็เล่าให้ฟังว่ากว่ามันจะโตเนี่ยโอ้โหนานมากๆสิ่งที่เราเห็นคืออะไรครับคนที่นำมาปลูกให้นะปลูกไม่ดีครับ คือหมายว่าปลูกแล้วไม่ได้กดบริเวณโคนให้แน่นไม่ได้เอาหลักยึดให้ส่งต้นเนี่ยขึ้นตรงเพราะฉะนั้นเวลามันได้น้ำได้ท่ามันก็เอ็น ทรงต้นก็เอียงไอ้พวกหนึ่งก็ขึ้นตรงขึ้นไปอีกพวกหนึ่งก็กิ่งเอ็นนอนลงไปเพราะฉะนั้นก็จะเห็นเลยว่าเวลามันติดลูกเนี่ยทั้งต้นจะไม่สม่ำเสมอไอ้ที่มันตั้งตรงขึ้นมาเวลามันมันออกดอกออกช่อมันได้แดดดีเนี่ยมันมีลูกส่วนอีกด้านหนึ่งเนี่ยก็มีแต่ใบแล้วทรงพุ่มก็ทึบแต่อย่างนี้ถ้าปลูกต้นต้นไม้ในบ้านก็ไม่เป็นไรจะดูเอ็นเอียงถ้าเจ้าของไม่หงุดหงิดไม่มีปัญหาแต่ถ้าปลูกเป็นการค้าท่านต้องตั้งต้นให้ตรง แล้วมันจะแตกกิ่งก้านสาขาออกมาเป็นระบบ ท่านก็ลองดูทีนี้ถ้าอยากจะแต่งได้ไหมได้แต่ต้องเสีย เสียกิ่งใหญ่พอสมควรนะฮะแต่ถ้าเอากิ่งนั้นไปทาบต้นอื่นอะไรได้ก็ก็ทำแต่ถ้าไม่เช่นนั้นก็ค่อยๆตัดสางให้ทรงมันโปร่งต่อไปนะครับทีนี้ขอฝากในช่วงท้ายหน่อยนะครับว่า เวลาเขาเอาดินเนี่ย โกยใบไม้ออกไปหมดแล้วคราวนี้พอเราเดินไปเนี่ยถ้ารดน้ำหรือฝนตกมันจะแฉะแล้วดินมันจะติดเท้าเดินไม่สะดวก อย่างนี้แนะนำว่าให้กำหนดเส้นทางเดินจะเป็นอิฐปูหรือกรวดปูพลาสติกปูแล้วกรวดโรย นะหรือหินคลุกโรยก็สุดแท้แต่วัสดุที่จะใช้ มันจะได้ประโยชน์ตรงที่ว่าเราจะเดินไปตามเส้นทาง และ นอกจากนั้น เราก็สามารถเพิ่มพื้นที่ปลูกตามแนวชายทางเดินที่เดินวกวนไปในสวน อย่าปล่อยดินไว้ล้นๆครับ แต่ดินที่ล้นๆเนี่ยผมเห็นต้นไม้ขึ้นอยู่ในบ้านเขาอยู่แล้วใบต่างเหรียญครับอันนี้ดีมากขยายเลยครับแล้วเอาใบต่างเหรียญเนี่ยไปปลูกปลูกปลูกตามดินที่ยังล้นๆอยู่เวลาเนี้ยแล้วก็รดน้ำให้ชุ่มๆใบต่างเหรียญจะขึ้นคลุมแล้วต่อไปเราก็จะเห็นว่า ทุกจุดนั้นจะเหมือนสนามหญ้าแล้วไม่ต้องตัด นะไม่เหมือนเราปลูกหญ้าเดี๋ยวตัดตัดแล้วแตกแตกแล้วตัดอยู่อย่างนั้นเปลืองพลังงานมาก ใบต่างเหรียญปลูกเลยครับให้ทั่วไปเลยนะฮะแล้วก็กำหนดทางเดินฝากไว้ครับ ภาพนี้มีความหมายท่านผู้ชมครับนี่อะไรล่ะเนี่ยที่เขามากองไว้เนี่ย อ๋อ กิ่งลั่นทม หรือว่ากิ่งลีลาวดีต้นมันคงใหญ่เจ้าของเขาก็เลยมาตัดตัดตัดแล้วก็เอามากองไว้ยังไม่ทันได้เอาไปปลูกสักที ให้ผมนอนอยู่อย่างนี้มาเป็นเดือนแล้ว แต่อย่างพวกผมนี่ครับเรียกว่าอึดทรหดอดทนแม้ว่ากองอยู่เฉยๆไม่ได้ปลูกกับดินผมก็ยังใช้อาหารสะสมแตกใบได้ดูสิครับเนี่ยตรงนี้เป็นตาดอกผมก็ยังออกดอกมาให้ดูได้เลยเอาขอถามหน่อยทุกคนท่านอึดอดทนเหมือนอย่างพวกผมกันหรือเปล่าครับ ท่านผู้ชมครับศัตรูพืชวันนี้ ก็มีแฟนรายการ บ่นกับผมเสมอบอกว่า อาจารย์ มันเป็นยังไงคนอื่นเนี่ย เวลาเขาฉีดยาฆ่าหญ้าเนี่ย ก็เห็นหญ้าเขาตายดีอะ แต่ทำไมของผมเนี่ย ฉีดแล้วก็ไม่ตาย ผมผสมมาสองอย่างเลยนะ ถามว่าเอาอะไรผสมกับอะไร เอากลูโฟซิเนตมาผสมกับไกลโฟเซต ผมก็บอกเขาว่าไม่ต้องผสมแล้วครับ ใช้อย่างเดียวนั่นแหละแต่จะเลือกใช้อะไรแล้วแต่ลักษณะวัชพืช คือถ้าวัชพืช สำรวจแล้วเป็นวัชพืชฤดูเดียว นะฮะเป็นวัชพืชล้มลุก อย่างนี้เราก็แค่เอากลูโฟซิเนตกลูโฟซิเนตคือสารที่เรามาแทนพาราควอต เราจะเรียกว่ายาเผาก็ได้ นะแต่เคล็ดลับในการฉีด ต้องฉีดในวันที่แดดจัดๆการฉีดยาฆ่าหญ้าต้องฉีดวันแดดจัด และฉีดให้เป็นฝอยละอองให้ทั่วถึง ถ้าตรงไหนไม่โดนมันก็ไม่ตายไม่ตายเดี๋ยวมันก็ลามอีก นะนี่คือเทคนิคในการฉีด แต่ถ้าดูแล้วมีหญ้าคามีแห้วหมูมีวัชพืชที่มีหัวไหลใต้ดิน อย่างนั้นถ้าใช้กลูโฟซิเนตต้องฉีดแล้วฉีดอีกเพราะเดี๋ยวมันขึ้นอีก นะก็ควรจะไปใช้สารดูดซึมที่ชื่อว่า ไกลโฟเซต แต่ถ้าฉีดไกลโฟเซต นะก็ต้องฉีดวันแดดจัดแดดดีและฉีดให้โดนใบให้มากที่สุดและถ้าได้แดดดีๆหลายๆวัน มันจะดูดซึมยาจากใบและไปทำลาย รากเหง้าหัวไหลใต้ดิน ห้าวันนะครับใบจะเริ่มเหลืองๆหลังจากนั้นมันจะฟุบแต่มันตายสนิทโดยฉีดครั้งเดียวมันก็ตายแล้วนะครับอ่านี่ก็เป็นเคล็ดลับเรื่องของการกำจัดวัชพืชการตัดหญ้าการตัดหญ้านั้นถ้าไม่ใช่ท่านต้องการความเขียวของพื้นที่แล้วก็ไม่คุ้มนะฮะฉีดยาดีกว่านะครับคราวนี้ไปดูอีกเรื่องนึงครับดินเค็ม บอกว่าที่บ้านเนี่ยดินเค็มดินเค็มจัดหรือดินเค็มจัดมากเนี่ยเราจะเห็นคราบเกลือเนี่ยขึ้นมาบนผิวดินเลยครับสิ่งที่เราเห็นคือต้นไม้ไม่ขึ้นเลย วัชพืชยังไม่อยากจะขึ้นเลยแต่สิ่งที่เราเห็นขึ้นคืออะไรครับ พืชทนเค็มอย่างหนามพุงดอหรือเขาเรียกบ้านผมเรียกหนามแมงดอ ที่กิ่งเนี่ยจะมีหนามแหลมออกมาสี่ทิศเลยแล้วเวลามัน ทิ่มแทงนะฮะโอ้โหมันเจ็บ แล้วมันดูดด้วยบางครั้งเป็นหนองเลยครับ ที่เราจะใช้ประโยชน์จากดินเค็มอย่างนี้ยังไง การใช้ประโยชน์จากดินเค็มนะครับก็จะมีว่าหนึ่งเราอาจจะปลูกพืชทนเค็ม ต้นสนหรือจะเป็นอย่างมะพร้าวอย่างเงี้ย ก็พอได้ ฝรั่งถ้าเค็มมากก็ไม่ไหวแต่ถ้าก็พอได้เหมือนกัน นะครับหรืออย่างถ้าเราไปดูชายทะเลก็จะเห็นผักบุ้ง ทะเลเห็นไหมครับฉะนั้นดินเค็มมันจะมีสามเค็มหนึ่ง ดินเค็มบกที่เราพบทางภาคอีสาน นะแล้วก็ดินเค็มภาคกลางเนี่ยอย่างแถวหลังมหาลัยเกษตรศาสตร์กำแพงแสนอย่างเงี้ย หรือหลายจุดก็มีและดินเค็มทะเล นะครับรายละเอียดกรุณาไปติดตามฟังทางคลิปเสียงนะครับ ท่านพิมพ์เข้าไปที่ buan channel แล้วก็พิมพ์ว่าทิดบ้วนชวนคุยผมคุยให้ท่านได้ฟังวันละยี่สิบนาที จันทร์ถึงศุกร์จะมีรายละเอียดเรื่องนี้ให้ท่านได้ฟังอยู่ด้วยครับ
เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
สนับสนุนโดยฟิโปเนกห้าสิบหมดปัญหาปลวกด้วยฟิโปเนกห้าสิบ ท่านผู้ชมแฟนๆรายการครับ ช่วงคลินิกเกษตรคือช่วงตอบปัญหาให้กับแฟนรายการนะครับ เราไปชมภาพนี้ก่อนภาพนี้ก็คือแคคตัสแต่ลักษณะแคคตัสปกติเวลามันขึ้นมาเนี่ยมันจะขึ้นมาตรงๆแต่แคคตัสที่เราเห็นเนี่ยมันนอนแล้วก็เอนเอียงไปแล้วดูสีแทนที่สีมันจะเขียวสดใสไม่ สีจะออกสีแดงๆเอนนอนมันเป็นแคคตัสที่ตั้งอยู่ในที่แดดจัดมากต้นไม้เนี่ยครับ พอแดดจัดมาก ถ้าเป็นไม้ใบมันจะพยายามห่อตัวมันขึ้นไปเพื่อปกป้องตัวเองแต่ถ้าเป็นอย่างแคคตัสโป๊ยเซียนอะไรเงี้ยมันก็จะพยายามเลื้อย แล้วสิ่งที่เราเห็นก็คือมันก็จะเป็นสีแดงๆออกมาให้เราได้เห็นอย่างนี้นะครับอันนี้ก็คือปัญหาจากแดดท่านก็ ขยายพันธุ์ใหม่ครับจากกระถางพวกนี้ไม่สวยละขยายพันธุ์ใหม่แล้วก็ไปตั้งแล้วก็พรางแสงให้เขาหน่อยโดยเฉพาะแสงทางทิศตะวันตก นะครับแล้วปลูกแคคตัสถ้าอยากให้น้ำสม่ำเสมอก็รอน้ำไว้เลยในกระบะ นะครับไม่ เพียงแต่ว่าดินนั้นปลอดเชื้อก็แล้วกันนะอ้าวคราวนี้ไปอีกปัญหาหนึ่งครับ อีกปัญหาหนึ่งก็คือว่า มีหลายท่านบอกว่า เคยทำสนามหญ้า ไม่ประสบความสำเร็จดูแลหญ้าไม่สวยวันนี้เอาอิฐมาปลู เป็นอิฐที่มีรูเดินไม่ตกร่องตกรูแล้วในอิฐเนี่ยจะเป็นรูเป็นร่องอยู่เยอะแยะก็ยังมีหญ้าขึ้นอีกก็ต้องคอยมาถอนอีก ถามว่าจะทำยังไง ให้มันดูแล้วมันเป็นเหมือนสนามหญ้าสวย เจ้าเก่าเลยครับ ก็คือต้นใบต่างเหรียญครับเป็นวัชพืชชนิดหนึ่งนั่นแหละแต่มันมีประโยชน์ท่านเอาดินเนี่ย นะหรือจะเป็นทรายก็ได้ กรอกลงไปในรู แต่เป็นดินร่วนๆก็จะดีแล้วเอาต้นใบต่างเหรียญเนี่ย ปลูกลงไป ในรูเล็กๆนี่แหละไม่ต้องทุกรูหรอกรูเว้นรูสลับรูอะไรกันไปก็ได้พอมันเริ่มโตนะครับมันจะเลื้อยแบนราบไปเอาแล้วมันขึ้นบนหินได้เลยสบายมากครับ เพราะอะไรฮะผมทำวิจัยมาแล้ว บ้านผม เป็นหินคลุกหินกรวด ผมปล่อยใบต่างเหรียญไว้มันขึ้นคลุมเป็นผืนพรมสีเขียวๆได้เลย นะครับคราวนี้สุดท้ายการตอบปัญหาวันนี้นะครับคืออะไรครับน้ำตกท่านผู้ชม ทำน้ำตกแต่บอกว่ากลัวไฟรั่วกลัวไฟดูดดีแล้วที่กลัวนั้นวิธีการถ้าเราทำน้ำตกเราทำไว้ดูไว้มองให้มันแตกกระสานสร้างเส้นจากน้ำที่ตกลงมา เพราะฉะนั้นเวลาทำนะครับแน่นอนที่สุดครับด้านหลังต้องมีต้นไม้ใหญ่หรือจะเป็นไม้รั้วนะแล้วก็เอาส่วนของปั๊มแล้วก็ที่ดูดน้ำเนี่ยตั้งอยู่ในตำแหน่งที่มันปลอดภัยนั่นเป็นประการที่หนึ่ง และไม่จำเป็น เราไม่ให้คนลงไปหยิบไปจับไปแตะต้องน้ำในบ่อน้ำตกเพราะเราไม่รู้ตัวอะไรมากัดสายแล้วมันเกิดการรั่วของไฟฟ้าหรือเปล่าวิธีการก็คือว่ารอบๆน้ำตกเนี่ย ก็ควรจะทำบริเวณให้กว้างกว่าอันนี้อันนี้มันแคบไปคนเดินก็ไปถึงมือจุ่มได้เลย ทำขอบด้วยการเอาต้นไม้เข้าไปประดับแล้วอย่าให้คนเนี่ยเข้าไปประชิดตัวน้ำตก น้ำตกนี้จะสวยแล้วก็จะปลอดภัยกับลูกหลานในบ้านด้วย อย่างน้ำตกในภาพเนี่ยท่านวางต้นไม้ไม่ถูกครับปกติน้ำตกก็ต้องเป็นไม้พวกเฟิร์นพวกมอสอะไรเงี้ยใช่ แต่น้ำตกในลักษณะนั้นต้องมีต้นไม้ใหญ่ขึ้นคลุมแล้วก็อยู่ที่ร่มต้นเฟิร์นจึงจะใช้ได้อย่างกรณีนี้ตั้งอยู่แล้วแดดมันส่องทั้งวัน อย่างนี้ไม่ควรใช้เฟิร์น นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าจะเปลี่ยนต้นเฟิร์นนี้ออกไปแล้วก็เอาต้นไม้อย่างเช่น ชวนชมโป๊ยเซียนอย่างนี้ได้เพราะมันแดดทั้งวันนะครับ ภาษาเกษตรวันนี้เสนอคำว่า ปลอดภัยไว้ก่อน ปลอดภัยไว้ก่อนเนี่ยนะถ้าเป็นฝรั่งก็บอกว่าจะทำอะไรก็ safety first เพราะฉะนั้นเนื่องในโอกาสเทศกาลสงกรานต์เนี่ยใครจะเดินทางไปไหนมาไหนก็ให้คำนึงถึงเรื่องปลอดภัยไว้ก่อน รถพร้อมไหมเส้นทางศึกษาหรือยังและที่สำคัญตัวคนขับ มีคุณภาพพร้อมที่จะขับรถหรือเปล่า ก็ต้องปลอดภัยไว้ก่อน ไปจึงไปเจอครอบครัว จะกินจะดื่มอะไรก็ให้มีวัฒนธรรมให้มันพอเหมาะพอดีแล้วก็จะกินจะดื่มอะไรเข้าไปก็ขอให้เลือกสิ่งที่ปลอดภัยกับชีวิตเราไว้ก่อน จะพูดจะคุยหรือจะไปสนุกสนานไปเล่นสงกรานต์ก็ต้องคำนึงถึงเรื่องปลอดภัยไว้ก่อนไม่ใช่ว่ารถเข้าขับมาอยู่ๆก็เอาน้ำไปสาดใส่หน้ารถเข้าอย่างนั้นมันก็ไม่ปลอดภัยเพราะฉะนั้นจะทำอะไรก็ต้องปลอดภัยไว้ก่อนโดยเฉพาะ พี่น้องเกษตรกรจะออกไปทำสวนทำไร่ทำนา นะถ้ามีรปภสี่ขาอย่างสุนัขเดินนำหน้าก็ดีหรือไม่อย่างไรก็ถือไม้เคาะเคาะเขี่ยเขี่ยไปก่อนงูเงี้ยวเขี้ยวคอ นะ เท้าของเราจะเอาอะไรมาห่อมาหุ้มเนื้อตัวร่างกายจะทำอะไรก็ได้ท่องเป็นคาถาไว้เลยทิดบ้วนบางประมาข้อฝากไว้ ปลอดภัยไว้ก่อน ขอให้ทุกคนปลอดภัย นะจ๊ะ ก่อนจากกันในวันนี้ก็ขอย้ำว่าในเทศกาลสงกรานต์นั้นมีวันครอบครัว ผมมักจะพูดกับลูกศิษย์หรือใครๆเสมอว่า จงรักครอบครัว ก่อนจะไม่มีครอบครัวให้รัก อันนี้จากภาพยนตร์เรื่องโดดเดี่ยวผู้น่ารักซึ่งชายชราคนหนึ่งนะฮะได้คุยกับเด็กน้อยที่ครอบครัวเดินทางไปแล้วก็ลืมเอาเขาไปด้วย จงรักครอบครัวก่อนจะไม่มีครอบครัวให้รัก แต่คำว่าครอบครัวเนี่ยมันมีความหมายลึกซึ้ง ในครอบครัวเดียวกันอาจจะมี ลักษณะพันธุกรรมคล้ายๆกันโรคภัยไข้เจ็บอาจจะสืบเนื่องกัน ในทางการเกษตร เราก็จะเรียกว่าอันนี้เป็นพืชตระกูลอะไรตระกูลถั่วตระกูลแตง เช่นเดียวกันครับโรคแมลงศัตรูก็จะเป็นคล้ายๆเหมือนๆกันเพราะฉะนั้นถ้าเผื่อท่านจะติดตามชมรายการที่เกี่ยวกับครอบครัวนะครับก็ขอความกรุณาไปติดตามชมรายการคุยกันหลานปู่ที่ทิดบ้วนบางประมะคุยกับหลานของผม ก็ขอให้ทุกครอบครัว มีความรักสมัครสมานสามัคคีแล้วก็มีความสุขในการดำเนินชีวิตทุกวันขอบพระคุณที่ให้เกียรติติดตามรับชมรายการนะครับกลับมาพบกันใหม่ครับสัปดาห์หน้าที่นี่เวลาเดิม สวัสดีครับ